ไปแล้วแหละแม่ง เพอเพอมันเฟลหลายรอบแล้วนะ แล้วมันแหลกคุยเลย เมื่อกี้ยังไม่แหลกเลย อัดคลิปแล้วแหลกเดี๋ยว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 ต้องทำไงวะเนี่ย
ชิบหายช่วงนี้
ต้องทำงั้นไง
กูลบคุณ
เออกูรู้แล้วทำไงทำงานอะ
หน้าฟ้าเพิ่งเลิก
โชว์ความกากให้ดูอีกแล้ว
ค่าทำกับข้าว
คลิปที่สอง
เกือบไม่มีเวลา
โอ้ย โอ้ยวิสุทสีบลลิตโอ้ย
เย็บ ดี
ไว้ก่อน
โอ้ย โอ้ยมีคนเข้ามาเยอะเนาะ
เดี๋ยวผมจะเล่นสกายวอลให้ดูเลย เดี๋ยวครั้งหน้ากัน
กายคนเข้ามาเยอะมากเลยเสียวหน้า
ตายแน่นอน
เสียวหน้าเสียวหน้า
พี่มึงโน้น
หนีก่อนไหม
ผิดก็มึงเลย
ไปกูรู้ตรงไหนมีกล่องข้างหน้าเขามีกล่องตรงเนี้ยไก่ ไก่ตรงเนี้ยมีกล่อง มา two one three one
มึงนับเลขตกแล้วไอ้สัตว์ เอ้ยมึงแหลกอะไรตอนนี้เนี่ยกูไปเอากล่องไอ้ ไอ้เหี้ยไม่เอาละเชฟเอาไหมอะ
ออกมาแล้ว
โอ้มีความเพชรด้วยหนีสิรอไล่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ไหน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 
ตามเข้ามา
ไหนไหนไหน เขาวิ่งวนเลยเฮ้ยเขามีถุงเท้าเหล็ก
เรื่องของเอง
อ้าว ทำไมยังบอกว่าเรื่องของเขาอะ มึงไปไหนอะ
อย่าปัญญาอ่อนนะคุณ
เดี๋ยวสิกายเดี๋ยวหยุดก่อน
ท่านผู้ชมดู เออกูไม่อยากหยุดอะ ไปเรื่อย
เขาจะใช้ฟาดมัน
ๆโหดอยู่ละ
เจ็บ
เดี๋ยวคนหนีให้ได้ก่อนแล้วค่อยตัดไม่ได้หนีรอดแล้วเว้ยกลับมากันต่อ
ทำแล้วไม่
กาย
นะครับ
อยู่บ้านหลังใช่ไหม
เออนั่นมันใครวะเนาะเชมลงมา
เห็นกันไหม
ไอเชมเห็นสิ
นี่ไงมาแล้ว
โอ้โหมันแบบเห็นเลยนะมึง
มีอะไรมั่ง
เอาชุดไหม
มีอะไรมั่ง
เขาเก็บหมดแล้ว
เฮ้ยเก็บเห็ดก่อน
เขามีชุดทอง
เขาก็มี
เอาไหม
ชุดหนัง
ชุดทองดีกว่า
เอาเหี้ยเปิดร้าน
เอามาชุดทอง
นะ หายไปแล้ว
ไม่ตื่น
ไหนอะ
มันหายไปแล้วอ่ะ
8 โมง
มันหายไปไหนอะ ของรีฟิวเหรอ
ตัวเลย
ยัง ไม่รีฟิล ทำไมเขาใส่ชุดหนังอยู่นี่วะ
กางเกงยังไม่ได้ใส่
ใส่แล้ว
ยัง
ดูสิเนี่ยดูสิ
มึงดูสิ เขารู้นะมึงตก
ของรีฟิลแล้ว
ยังไม่ได้ใส่เชมยังไม่ได้ใส่ รีวิวโป้งเลย เชมยังไม่ได้ใส่กางเกงเลย
ไปเถอะไปหาของกินกันก่อน
แต่ เชื่อดีใต้ล่างนี้ต้องมี เชื่อดีใต้ล่างนี้ต้องมี มีดินแน่นอน เห็นไหมพูดถูกด้วยเฮ้ยเจอคนเชมย่อง เชมย่อง มึงกดย่องในน้ำมันจะขึ้นยังไงเลยสัตว์
ขึ้นอยู่
คุณมันไปแล้ว
ภาพนี้อาจจะไม่ชัดหน่อยก็ขอ อัพลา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 
ไม่
ไม่หาละ
<laughs> คุณนาย
วิ่งวิ่ง เคยไหม มาหา มันจะมาหาเราหรือเปล่าไม่รู้เลย
มานี่เร็วไกล
ไปไหน
มานี่ก่อน เขาเจอกำแพงเขาเจอกำแพงเหมือนรถยังไงก็ไม่รู้
จะไปทำไม เออ เองสบายใจแล้วกันเองไม่มาช่วยคนอื่นอะ มันมาแล้วไอ้เชม
ย่อง
เฮ้ยมาช่วยกันเด้
ย่องไว้ย่อง
กูก็ย่องอยู่เองมาช่วยกูช่วยก่อน
ย่อง ย่องไว้เร็ว เขาอยู่ข้างในแล้ว
มันอยู่บนหัวเนี่ยมันย่องอยู่ด้วย ไอ้ขึ้นไปดูดิมันอยู่ข้างบนแล้วน่ะ หุ่นวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย เอ้ยวิ่งไปก่อนเลย <laughs> เองวิ่งไปก่อนเลย
บนมันมีอะไรหรือเปล่าวะ มันขึ้นไปแล้ว
ผมจะบอกว่าคุณเชมตดนะครับเมื่อกี้นี้
มันถือดาบหินด้วย
ปล่อยช่างมันดิมีเห็นเปล่า
ไม่มีสักดาบเลย
เออมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ต้องไปนะ
แต่มันขึ้นมาแล้วอ่ะ
อะไรของเองเองตกอะไรของเอง ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตีมันลงมา
กลายมันลงแล้ว
เออขอตัดก่อนถ้ามันตายแล้วไปบอกทีหลังแดดีแดดีแดดีแดม กูตายแล้วอย่างน่าอนาถ
ฆ่าเพื่อนกู
ตายอย่างไวและไม่ตายเลยขอจบเพียงแค่เพียงเท่านี้